What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ก็อยู่บนรถสไลด์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับ ไปส่งมอบรถนะครับ ให้คุณพ่อสลิดนะครับ คุณพ่อสลิดคำหานะครับ ที่มาสั่งจองรถไว้นะครับ เป็นรถมือสองนะครับ จากร้านของเรานะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อยู่บนรถนะครับ อยู่ด้านท้ายนี้นะครับ วันนี้นะครับเราไปที่อำเภอท่าลี่นะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ เราใช้นะครับเส้นทางนะครับ ถนน เขาเรียกว่าถนนวัฒนธรรมนะครับของฝั่งโขงนะครับ อันนี้เราวิ่งเส้น เส้นจากหนองหนองคายนะครับเลียบมาทางเชียงคานนะครับ แล้วก็จะไปถึงท่าลี่เลยนะครับ ถนนเส้นนี้สวยมากนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีโอกาสนะครับ อยู่ทางไกลๆนะครับ ทางใต้หรือทาง ภาคภาคกลางนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาถนนเส้นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับ เส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณพ่อคุณพ่อสลิดนะครับ คุณพ่อสลิดมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ มาดูรถนะครับ แล้วก็สั่งจองขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวพาลูกค้านะครับ ไปชมนะครับ บรรยากาศการส่งมอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงนะครับสี่โมงเย็น นะครับ มาแวะกินข้าวเที่ยงนะครับ กินข้าวเที่ยงที่ เขตรอยต่ออำเภอสังคมไปที่อำเภอปากชมนะครับ มานั่งกินเตี๋ยวห้อยขาครับ เตี๋ยวห้อยขาหน้าโขงนะครับ บ้านม่วงนะครับ กับเจ้าสไลด์ออนเราเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ มากับสุดสวยประจำร้านเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ขา สุดสวยประจำร้าน แต่นั้นทางทางนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ รีสอร์ทสวยมาก อันนี้ก็เป็นรีรีสอร์ทฝั่งไทย ถึงช่วงค่ำๆนะครับ ก็ขอประทานอภัยลูกค้าด้วยนะครับ ก็วันนี้ระยะทางนะครับ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็เดินทางมาถึงที่ อำเภอท่าลี่นะครับ จังหวัดเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ลูกค้าได้เดินทางไปทดสอบระบบรถนะครับ ถึงที่หน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็วางเงินมัดจำนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมโรตารี่นะครับ โรตารี่ใหม่ เช็คสวยๆพร้อมใช้ครับตัวนี้รถสีสันเดิมๆนะครับ เดี๋ยวรถลงก่อนนะครับพอดี อันนี้ก็ นำรถลงเรียบร้อยนะครับก็ทำพิธีรับรถเข้าบ้านนะครับเอาโรตารี่นะครับของใหม่มือหนึ่งวางให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับทางนี้เป็นภูนะครับก็เลยต้องใช้แบบเป็นหางหางสี่นะครับเป็นหางสี่หางบุกเบิกนะครับตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับที่จริงในใบมีเปลี่ยนแบตด้วยครับแต่ว่าแบตใส่ไปสับคันนะครับก็ต้องโดนค่าปรับให้ลูกค้าไปเป็นธรรมดานะครับตรงนี้นะครับแบตยังดีอยู่ครับส่วนชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับชุดท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับหางก็จะได้เป็นหางสี่นะครับ ก็ มาเป็นเบ่าเมืองเลยครับอำเภอท่าลี่นะครับ ขอบพระคุณ คุณพ่อสลิดนะครับพร้อมครอบครัวเป็นอย่างสูงนะครับ เจ้าของรถนะครับตอนนี้ก็กำลังรับรถแล้วครับ บรรยากาศรับรถช่วงค่ำๆครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับมาถึงบ้านลูกค้านะครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับทั้งปรับสภาพและก็ตามสภาพไม่ไม่เก็บสีแบบนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับติดต่อได้ก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ อ่าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่นะครับผู้รับรถผู้ขับนะครับ อ่างานมาใช้งานในครอบครัวนะครับใช้งานในครอบครัวนะครับในญาติพี่น้องกันนะครับสามสิบหกสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ เกือบได้ไปเป็นบ่าวพิษณุโลกแล้วครับมามาอยู่เป็นขาภูครับทีนี้ยางใหม่ๆนะครับ อ่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับอ่า ดูบรรยากาศนะครับ